สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพฤษภถ้าคุณโสดโสดโสดนะคะ คลิปนี้จะให้คำตอบค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดูดวงของคนโสดล้วนๆนะคะ ไม่มีเรื่องการงานการเงินนะคะ เป็นความรักของคนโสดค่ะ และเป็นคนโสดชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภคะเปิดใจกว้างๆให้หมอวาดด้วยนะคะ คลิปนี้ไม่ได้ระบุตัวตน ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิด มีโอกาสเกิดและไม่เกิดขึ้น เพราะชาวราศีพฤษภยังคงมีวันเดือนปีเกิด นักษัตรเกิดเวลาเกิดเวลาตกฟากที่ต่างกัน กรรมสัมพันธ์ด้านคู่ครองความรักเนื้อคู่ ฟ้าลิขิตพรหมลิขิตไม่เหมือนกัน ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะอ่ะยินดีต้อนรับชาวราศีพฤษภเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันนะคะ ชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคมนะคะ ตุลาคมพุทธศักราช 2564 2021 คนโสดจะเป็นอย่างไร คลิปนี้ให้คำตอบไม่ว่าจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงคำตอบจะให้กับคุณถ้าคุณโสดค่ะ เรามาดูกันนะคะ คนโสดจะเป็นอย่างไรบ้าง ดวงของใครจะเปิดให้พบเจอความรักและชาวราศีพฤษภบางดวงชะตาก็ปิดเหลือเกินนะคะ เพราะว่าอาจจะเจอวิบากกรรมความรัก เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีวิธีการทำบุญเสริมดวง และก็การเสริมราศีกับชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคมกันนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ชาวราศีพฤษภจากการภาพรวมๆนะคะ คนโสดจะมีความรักไหม มีโอกาสพบเจอความรักค่ะ แต่เป็นความรักที่ยังไม่ได้ลงตัวอะไร ไม่ได้จีรังยั่งยืน เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเริ่มต้น มันเหมือนเป็นการเรียนรู้ ชาวราศีพฤษภใครก็ตามนะ ที่กำลังจีบๆคบๆกันอยู่ หรือว่ากำลังพูดคุย คุณยังไม่ได้ตกลงว่าคุณจะเป็นแฟนกัน มีโอกาสที่คุณจะตกลงมาเป็นแฟนกันนะคะ คนที่พูดคุยหรือว่าดูๆมองๆชำเลืองกันอยู่ จะมีเกณฑ์ตกลงเป็นแฟนกัน แต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ยั่งยืน ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่คงต้องใช้เวลา เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าต่างคนต่างยังคงมีธรรมชาติที่เป็นนิสัยส่วนตัวที่ยังไม่ได้ขุดออกมาใส่กัน ยังไม่ได้แสดงต่อกัน ดังนั้นมันจึงเป็นการพูดคุย การเรียนรู้ การคบหาในระดับเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงสถานะนั่นเอง ทีนี้หมอวาดไม่ได้บอกว่าชาวราศีพฤษภทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ หมอว่าจะแบ่งคำพยากรณ์ออกเป็น 2 ช่วงมิตินะคะ 1 คนที่จะพบเจอความรักนะคะ หรือคนโสดมีเกณฑ์พบเจอความรักนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคม นั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักเป็นความรักที่มีแววที่พูดคุยกันมาแล้วชำเลืองเมียงมองกันมาแล้ว และจะเปลี่ยนสถานะอยากจะกำหนดสถานะใน status Facebook IG ว่าฉันเป็นแฟนแล้วนะ นั่นนะคะมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น คือการเมียงมองการพูดคุยการ ได้ลองคุยกันในฐานะของเพื่อนมาก่อนจะมีการเริ่มสานสัมพันธ์แต่มันเป็นการสานสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียดนิสัยใจคอยังไม่ได้แสดงพูดตรงๆภาษาชาวบ้านก็คือสันดอนสันดานยังไม่ได้เอามาใส่กันเพราะฉะนั้นก็จะเป็นความหวานหวานแหววแหววตะมุตะมิไปนะคะและการพบเจอความรักนะคะจะมาจากในรูปแบบไหนนะคะมันจะมาในเรื่องของ เขาเรียกว่า รูปพรรณสันฐานแล้วกันคนที่คุณจะพบหาเนี่ยจะมีผิวค่อนข้าง เขาเรียกว่าผิวธรรมชาติตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะตั้งแต่วัยเด็กนะคะไม่ใช่ว่ามาเปลี่ยนแปลงเพราะการออกกำลังกายหรือกิจกรรมต่างๆผิวพรรณธรรมชาติก็คือจะเป็นคนผิวคล้ำอยู่แล้วนะคะผิวสีแทนผิวสีน้ำผึ้งผิวคล้ำผิว ดำแดงคือผิวโทนคล้ำไม่ใช่คนขาวไม่ใช่ขาวเหลืองไม่ใช่ขาวอมชมพูนะคะหรือว่าไม่ใช่ผิวแบบ สุขภาพดีอะไรคือเป็นผิวที่มีความเข้มนิดนึงนะคะเป็นความเข้มไม่ใช่โทนขาวนั่นเองนะคะแล้วก็ในเรื่องเป็นความเข้มก็เป็นความเข้มแบบเท่ๆนะเป็นผู้หญิงก็จะเป็นแทนสวยๆนะคะอันนี้บอกเอาไว้ก่อนเลยนะคะคุณจะพบรักกับลักษณะแบบนี้และก็การพบรักครั้งนี้นะคะยังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันเยอะนิสัยใจคอยังไม่ได้นำมาสื่อสารซึ่งกันและกันมากนักจะเป็นการพูดคุยกันไปเรื่อยๆในช่วงของเขาเรียกว่าช่วงโปรแค่นั้นเองนะคะก็ยังไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรเนาะแล้วทีนี้ถามว่าการพยากรณ์ที่2นะคะคนโสดที่ดวงบอดดวงปิดนะคะบางเกณฑ์บางดวงวาสนาบอดเหลือเกินปิดเหลือเกิน1เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ1คุณยังค้างคากับความรักครั้งเก่ายังไม่ได้ขาดจากความรู้สึกที่ไม่ดีหรือยังไม่กล้าเริ่มต้นใหม่นะคะและ2นะคะคุณยังคงรักอิสระยังไม่อยากมีความรักเพราะไม่รู้ว่าพอมีความรักเดี๋ยวก็ล้มเหลวอีกขี้เกียจเรียนรู้ขี้เกียจอะไรแบบนี้คือความขี้เกียจของคุณที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆไม่อยากเจ็บช้ำน้ำใจขี้เกียจเรียนรู้ขอใช้ชีวิตโสดเนี่ยมันก็จะเป็นการตัดสินใจของตัวของคุณเองในการที่จะเป็นโสดเพราะฉะนั้นคนโสดของคนที่เป็นราศีพฤษภในเดือนตุลาคมคือ มีคนสนใจคุณนะแต่คุณตัดสินใจที่จะโสดกับดวงบอดเลยก็คือปิดประตูไม่มองใครไม่สนใจใครไม่รับรู้ความรู้สึกใครฉันอยากโสดเองมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะส่วนมันมีชาวราศีพฤษภบางดวงชะตานะคะที่เขาเรียกว่าพอโสดแล้วสิ่งที่คุณจะได้ของชาวราศีพฤษภคือการเงินการเงินของชาวราศีพฤษภจะสวนทางกับความรักถ้าราศีพฤษภคนไหนกำลัง in love กับความรักหรือมีความรักเข้ามาการเงินจะไม่นิ่งเท่าไหร่แต่คนไหนถ้าโสดแล้วแม่เงินมันเข้าเหลือเกินนะคะบอกไว้ได้เลยการเงินมันจะพุ่งราศีที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินมันจะเข้ามาทีนี้เรามาดูกันวิธีการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะคะการเสริมดวง ของชาวราศีพฤษภทำยังไงให้ตัวเองดูมีเสน่ห์นะคะ หรือว่าติดวิบากกรรมอยู่อยากปลดเปลื้องพันธนาการทำให้จะได้มีความรักสักทีคุณต้องทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลศรีธัญญานะคะ โรงพยาบาลที่โรคหัวใจ โรงพยาบาลศรีธัญญาโรงพยาบาลโรคหัวใจนะคะ แล้วก็สถานเลี้ยงเขาเรียกว่าสถานดูแลเด็กพิการซ้ำซ้อนอย่างเงี้ยค่ะ คุณเลือกทำบุญได้เลย แล้วก็อนุโมทนาว่า บุญกุศลเนี่ยให้เจ้ากรรมนายเวร เกี่ยวกับเรื่องของความรักขอให้เรามีชีวิตหลักที่ดีนะคะ ราศีความสวยงาม ความมีเสน่ห์ของชาวราศีพฤษภอยู่ที่ใดนะคะ เดือนตุลาคมนี้เขาวกวนวนเวียนมาอยู่ที่หน้าผากค่ะ ชาวราศีพฤษภเปิดเหม่งรับทรัพย์ เปิดเหม่งรับความรักที่ดี เปิดเหม่งแล้วมีราศีเสน่ห์จับอยู่ที่การเปิดเหน่งเปิดหน้าผากนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะใครผู้ชายคนใดนะคะ สุภาพบุรุษท่านใดไว้ผมทรงปิดหน้าผากเปิดค่ะ ผู้หญิงท่านใดไว้หน้าม้ากรุณาเปิดให้เห็นลำลายอย่าปิดทึบสนิทนะคะ เปิดหน้าผากแล้วหน้าผากของคุณจะดึงดูดด้านการเงิน ดึงดูดความรักไม่เชื่อไม่ว่ากันแต่ค่ะหลายคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงโง่เฮงตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ เขาบอกว่าคนเราอะทำบุญแบบไหนได้หมดดีหมด แต่ถ้าทำบุญให้ตรงกับราศีให้ตรงกับเดือนเดือนนี้ที่มันจังหวะชีวิตเข้ามา มันจะเสริมและสนับสนุนดวงของเราให้มันพุ่งทะยาน ให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นลองทำดูค่ะ วิบากกรรมความรักจะได้ผ่อนหนักกลายเป็นเบาจะได้ไอ้ที่หนักอยู่ก็จะได้หลุด ไอ้ที่เบาบางอยู่ก็จะได้หายไป และเสริมเสน่ห์รับทรัพย์ด้วยการเปิดเหน่งนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ ดีใจด้วยสำหรับคนที่พบเจอความรัก และคนที่ยังไม่ได้เจอความรัก ก็จงทำตามที่หมอวาดบอกค่ะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้กับชาวราศีพฤษภนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ